เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูวนมาเจอ godpp อีกแล้ว มาครับเดี๋ยวผมแก้ดาว godpp เอาผมลงช่องด้วยมึงอยากลงช่อง godpp เหรอ
ใช่เพื่อนอยากลงอยากดังนะเพื่อน
อยากดังมึงก็ไปตีกลองเลย
ปงปงปง
กวนตีนเข้ามาแม่ง
เกมนี้ชนะกู donate ให้ห้าพันเอาไปเลย
พูดไปเรื่อย
เฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ย เชี่ย godpp คอสชิวให้ donate ให้ห้าพันเอาเลย
เออ
godpp กูส่งให้ godpp มา godpp โอ้โอดไป แม่งเอ้ยไม่ได้เลย godpp เก็บไม่กล้าคิว donate ให้หมื่นหนึ่ง godpp ไม่เอาจริงร้อยเกมเนี่ย เฮ้ยน้องไม่เอาจริงไงโชว์หน่อยป่าจะลงจ้ะไอ้แจ๊ป่าโชว์เหรอมึงแค่กูโชว์ใช่ไหม
พี่ฟูเฟื่อง ยกที่หนึ่ง
นะได้เวลากูโชว์ละ ได้เวลากูโชว์ละ จะลงจะลงช่องใช่ไหม
ป่าขอแบบเมื่อกี้อีกรอบนึง
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปลงช่องช่องคลอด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 
เฮ้ยมึงเปิดแม่รอก็ดีพี
หลับตาเล่นตัวละสิบ
ขวาขวาขวา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ขวาไปแล้วนี่
ยิงยิงยิง
ยิง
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 ยิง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 
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงตีอะไรเลยวะปกติกูต้องได้ยินเสียงตีนี่
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้านฟูยุเติมถูกปลอดภัยภายในห้านาทีและสิทธิพิเศษสำหรับ เอฟ ซี เบียร์ฟันก็แปลงเมื่อเติมครบหนึ่งร้อยบาทจะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อเพียงแค่บอกว่ามาจากเบียร์ฟันก็แปลงที่จะเติมเกมคิดถึง ฟูยุ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูวนมาเจอ godpp อีกแล้ว มาครับเดี๋ยวผมแก้ดาว แม่งเอ้ยมวย off meta ไหนวะกูด่าหมดเลยนะแข่งกูไม่สนใจใครละไม่มีตัวเล่นเลยวะ off กูสาจะ donate ให้แม่งสามพัน
Oh my god
godpp เอาผมลงช่องด้วย godpp
โอ้เพื่อน
มึงใครเนี่ย
มึงอะไรวะมึงจะลงช่อง godpp เหรอ
ใช่
ซิปเม็ดเขียวอยากลงช่อง godpp วาร์ปทำกูเลยกูด่าหมดเลยนะแข่ง เฮ้สลิมสลิม
ได้ไหมเพื่อน
เฮ้ยไม่ตายหรอ
ไม่เอาไม่ตาย
มึงดูไว้ godpp
เออคืออย่าไปก๊อปเขาอยู่เลย
เพื่อนซิปมึงอยากลงช่อง godpp เหรอ
ใช่เพื่อนอยากลงอยากดังนะเพื่อน
อยากดังมึงก็ไปตีกลองเลย
ปงปงปง
กวนตีนเข้ามาแม่ง
สตาร์ทเครื่อง
เอาดิเอาดิเอาดิเอนโซมาเอาดิสตาร์ทให้
เอาดิ
เอาเราอมอยู่เพื่อน
สวยทำดีเฮ้ย godpp เก มนี้มาดีว่ะเอาแก้มือใหม่อ่ะเกมนี้ชนะกู donate ให้ห้าพัน
ทำไมเพื่อนตาตาตาเมื่อกี้มันแจกอ่ะ
โหตาเมื่อกี้เจอ godpp มากูกดปาก่อนกูสาให้ godpp ป่าเลย มันบอกมากับมีมาร์คมีมาร์คมวย offlane อ่ะโอ้โหกูเคืองจัดเลย
อื้อหนักเลยอ่ะ
กูสาจะ donate ให้สามพันแพ้ เกมนี้ชนะกู donate ให้ห้าพันเอาไปเลย
พูดไปเรื่อย
เอ้ยมันลงหมดแล้วเว้ยเพื่อนถอยเลย เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ย เชี่ย godp คอสชิวให้ donate ให้ห้าพันเอาเลย
เออ
godp กูส่งให้ godp มา godp โอ้โอดไป แม่งเอ้ยไม่ได้เลย godpp เก็บไม่กล้าคิว donate ให้หมื่นหนึ่ง godpp ไม่เอาจริงร้อยเกมเนี่ย เฮ้ยน้องไม่เอาจริงไง godpp เอากูลงช่องด้วยนะเว้ยตึงพอไหมเอ้ยตึงตึงอม godpp เข้าไปบู๊เลย เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย
เอา
มึงอมแต่ godpp ไปดิอย่าอมกูไป เออนั่นแหละ godpp กูแตก godpp แม่งจะหมกเอา เอ็ม วี พี หรอวะโอ้ยมึงก็มีโชว์หน่อยดิ ซิปไป เออนั่นแหละ ไป เออแต่
ไอ้เว้ยลีกูว่าครับ
ก็ดีพีแม่งกินลงอย่างเดียวเลย
มูลาดมูลาดมูลาดจะตายปะ
godpp เอาเว้ยให้กูให้ godpp ตีแทงเลยเร็ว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  เร็ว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  godpp เอาเร็ว godpp เอาเร็วเดี๋ยวมีซิปเลี้ยงอยู่นะเออ กลัวทำไมวะ godpp เดินหน้าใส่ เอาเร็ว godpp เอาเร็วเอาเร็วให้กูช่วยไหม เอ้ยกูช่วยเองกูช่วยเองเอา เร็ว godpp โอ้ยมึงจะกลัวอะไรวะ godpp แม่งเม้มเอา เอ็ม วี พี อ่ะ เป็นไงก็ที่พีสเต็ปป่าเขาเล่นกันอย่างนี้น้องนี่งั้นงั้น <laughs> ตอนไหนมือโชว์วะ godpp มึงเอาหน่อย มีซิปอยู่ทั้งคนน่ะซิปเม็ดเขียวอ่ะ
เดี๋ยวอมยัดแม่งเลย
เออไปเลย ไปเร็ว godpp เตรียมตัวออกเดินทางได้
โชว์หน่อย
godpp พร้อมจะไปแล้วนะเพื่อนซิปอมสามสองหนึ่งไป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 
เหี้ยมันลงว่ะ
โอ้มึงก็กลัวเกินแล้ววันนี้มึงจะได้โชว์เดี๋ยวก็ได้โชว์
เออ
โชว์หน่อยป่าจะลงจ้ะ ไอ้แจ๊ป่าโชว์เหรอมึงจะให้กูโชว์ใช่ไหม
พี่ฟูเฟื่อง ยกที่หนึ่ง
นะได้เวลากูโชว์ละ ได้เวลากูโชว์ละ จะลงจะลงช่องใช่ไหมสวยสวย มึงเอาหน่อยก็ดีพี
พ่อต่อ
เออเอ้าตายเฉย
เฮียมันมันบินเกาะออกันไง
โอ้โหยิบหายกูไม่ได้สับเกียวด้วย
ป่าขอแบบเมื่อกี้อีกรอบนึง
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปลงช่องช่องคลอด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 
เฮ้ยมึงเปิดแม่เหรอก็ดีพีเสียงเป็นอย่างนี้เหรอก็ดีพีอ่ะ
ใช่ครับ
อ้าว <laughs> มึงตัวปลอมมะเนี่ย
ตัวจริงพี่
เสียงไม่เป็นอย่างนี้เว้ยเสียง godpp กูจำได้
รู้ได้ไง
กู เอฟ ซี ตัวจริง godpp อ่ะ
เออคุณมาจากโปรลีกกันแหละ
มามากี่บนเขาแล้วเว้ย
ไปเพื่อน เฮ้ย เอฟ ซี
ไอ เอฟ ซี
งานนี้ที่เพื่อน
เอ้ยต่อยด้วย
ได้สัตว์
เออเอาดีเอาดีเจอ godpp เฮ้ยโอ้โห
ไปกูลืมสับก่อเกิด อี
เฉียวกูแตกด้วยนะ
มีมีม้าพอได้ปะวะ
เดี๋ยวคลิปโตดเกิดมาสามตัว
อีจะแพ้เหรอ
มีม้าพอได้ปะวะ
เอ๊ะมึงใจเย็นนะเว้ย
แพ้นี่
จัดอะ เอ้ยมีมีม้าพอได้เปล่านม
แบ่งเอ้ยจบเลย เดี๋ยวกูเจียร์หลังให้
อีอยากแพ้เฉย
เฮ้ยเจียบอกไว้เจีย แม่งเอ้ยสามพันไม่แตกเลย ก็ที่ผีทำเส้นเลยวะ คนดูว่าแพ้ได้ไงครับผมเบียร์ฟันก็แปลงสาบานได้เลยว่าไม่เคยมีเหตุการณ์โยนเกมถ้าผมโยนเกมขอให้ผมมีอันเป็นไป กูกดอีกกูเจอ godpp กูวะเฮ้ย godpp เอ็ม วี พี วะ godpp เชิญกูวะ เอว่าไง godpp
ฮะ
เอาลงช่องวะเนี่ยเอากูลงช่องวะเนี่ย
รออะไรอ่ะ แล้วมึงเอาพวกกูลงช่องวะเนี่ย
ช่องไหนช่องคลอดเหรอเดี๋ยวลงให้
ใช่
ไปเร็วๆเลือดกูร้อนแล้วตอนนี้
เห็นแม่ขอสองดาวคืน
เออไม่เกินใจหรอก
เดี๋ยวกูแก้ให้
นี่เดี๋ยวกูแก้
แม่โดนล้อเลี้ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
โอ้อุตส่าห์จะโดเนทให้สองพันสามพันแมว
โอ้ยก่อนเลยโดเนท
หลับตาเล่นตัวละสิบ
<laughs> ได้ครับพี่ <laughs> กูกำลังแสบตาพอดีเลยกูต้องการหลับตาเล่นนะเนี่ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
กูไม่เอา flicker กูจะเอาหัวร้อนยิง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 อย่างเดียวเลยหลับตาครับผมไม่มีผมไม่มีหลีตาครับพี่ผมไม่มีการทุจริตอะไรทั้งนั้นปิดตาเลยโอ้ยชิบหายแล้ว ปิดทันไหมเนี่ย
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
โอ้แท่นหมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย แท่นแท่นแท่นหมดเวลายัง
ยิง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 เห็นปะ
คนไหมคนไหมต่อหน้ากู
ยิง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 วะ
กดหัวแดงแล้วกดหัวแดงแล้วตอนนี้
เดินหน้าเดินหน้า ถอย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 
ไม่ถอยไม่ถอยทั้งเบากูใส่อย่างเดียว คนอย่างกูใส่อย่างเดียวกูยิงอยู่กูได้ยินเสียง <laughs> เปิดบัตร เปิดบัตรของใครวะ ถึงยังน้องบ่าวถึงที่หมายยัง
เบรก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 ถอยถอยถอย
ถอยไม่ถอยถอยไม่ได้กูใส่อย่างเดียว โอเค
ถอยถอยถอยวะ
<laughs> มึงอย่าพูดอย่างนั้น มึงอย่าพูดถอยแรงขนาดนั้น มึงอย่าทำให้กูตื่นตระหนกดิกูต้องใส่อย่างเดียวคนอย่างกูอะ
นักเลงเหรอ
กูใส่อย่างเดียวมึงห้ามพูดถอยถอยให้มันตกใจ
ขวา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 
วะ ยิงยังไหมกูได้ยินเสียงแล้วตอนนี้
ยิงยิงยิง
ยิงยิงกูได้ยินเสียงยันยิง ยิง
An ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy triple kill.
เสียงฝั่งเราฆ่าใช่ไหมนี่เอางี้พูดให้กูชื่นใจหน่อยกูได้สักตัวยัง
เกือบได้แล้วเมื่อกี้วะ
เกือบได้โอ้โห
เอาไหมวะ
มันมีเกือบได้ด้วยเหรอ
เดินเดิน
กูต้องได้เลย
ยิงดิวะยิงเดินหน้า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 ยิง
up skill อู้กูฟังเสียง donate อยู่เมื่อกี้ up skill เหรอ
ยิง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 วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกู up skill เอาของก่อน ulti ulti skill สอง skill หนึ่งยิงซอยซอยซอยแล้วเบาซอยกูซอยอยู่
Enemy quad kill.
แม่มึงเก็บ quad kill เลยใครวะ กูได้ยินเสียงยัน quad kill
ใครกดยอมแพ้วะ
เฮ้ยใครกดยาอยู่ชนะกันด้วยมาตั้งกี่เกมแค่นี้ท้อหรอวะใครกดยอมแพ้วะมึงแย่ให้กูรู้นะ
เร็วเร็ว เดินเดินเดินตรงเลยเดินตรงเลย
ครับ
ยิงพี่บ้ายิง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 
ยิง ยิงเกลหนึ่งยิง
ยิงยิง
ซอยซอยซอยอติอติรอไหม
ยิงยิงยิง
อติ อติทำไมกูไม่มีวะอติกูกูกูดาวอยู่เหรอ
เร็ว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 พี่บ้า
กำลังไปกำลังไป
เร็ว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  ยิงพี่เบ้ายิง
ยิงยิงยิง
ยิง
ยิง กูยิงอยู่นะเบ้า กูไม่ได้ยินเสียงตีเลยตอนนี้
ขวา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  ขวาขวาขวา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ขวาไปแล้วนี่
ยิงยิงยิง
ยิง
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 ยิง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  ยิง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 
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงตีอะไรเลยวะปกติกูต้องได้ยินเสียงตีนี่
เดินหน้าพี่บ้าเดินหน้าเดินหน้าเลยพี่บ้า
พี่จบแล้วพี่
กูมาแล้วกูมาแล้วกูป้องกันไม่ได้อะไรจะจบอะไร กูจะกันบ้านเอง กูเยอะอยู่ไหน เสียงนี้ที่คุ้นเคย damage สี่ สี่จุดหก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณสำหรับที่ปิดตาเล่นครับ
ขอบคุณครับพี่โองครับ